พอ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 โอ้โหเฮ้ย น่าจอดดิ ฮะ โอ้โห จอดให้ดีจอดให้ดีเอ้ายก เอ้ย เว้ย
เอาขาเป็นไรครับโก
โอ้โหเอ็งไม่ให้เป็นยังไงได้ยังไงล่ะเอ็งมาคุยกันข้างหน้าเดี๋ยวเด้หนุ่ม เอ็งไม่ให้ขาพี่เป็นอย่างนี้ได้ไงเอ็งดูที่พักสิ ขนาดที่พักมันยังไม่รักผมเลย และคุณก็ไม่รักผมเหมือนกันผมดูก็รู้ มาเต็มยศเลยนี่ นี่ใส่ไว้ทำไมเนี่ย
ป้องกันอันตราย
ดีมากโอ้โหดีแค่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพมาโคราชเล่นพระสามองค์เลยเหรอ
ก็
องค์แรกว่าไง
พระรอด
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
คนก็ยังไม่รอด
และพระจะเหลือเลยและนี่ล่ะอย่าบอกนะพระล่วง เพราะผมเล่นไปแล้วมุกนี้ อันนี้ หลวงพ่อท่านอุด
ครับผม
อุดอย่างเดียวโดยเฉพาะ นักฟุตบอลถ้าเป็นลูกเป็นผู้รักษาประตูสบายเพราะอุดอย่างเดียวไม่ต้องรับ เขาบอกว่าชีวิตคนเรา หนุ่ม
ครับ
เขาบอกกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหมายความว่าอะไร
ก็หมายความว่าอยู่แบบพอเพียงครับ
ใช่หูเจอรถจ้าบว่ะหนุ่มถามจริงเหอะไปชิงโชค
คู่ชีวิต คู่ชีวิตครับ
ได้อะไรมาวะ
คู่ชีวิตครับ
คู่ชีวิต
ครับ
อันเนี้ยไม่ใช่คู่ชีวิตคุณหรอก คุณน่ะมีชีวิตแต่รถคุณน่ะดูสภาพไม่มีชีวิตแล้วล่ะดูซิวิ่งไปวิ่งมามีรถ และเวลาเบรกไงรู้ไหม หลบทางหน่อยเบรกไม่อยู่หลบหน่อยขาดีลาเปิดเปิดเปิดเลย
เขาเรียกว่าระบบใหม่ครับผม
เฮ้ยแล้วนี่เรามาหาใครวะเนี่ยมวยเก่าดิ
มหามวยเก่าครับ
ชื่อผึ้งหลวงเกียรติอนันต์
ใช่ครับ ครับ
เฮ้ยนี่ได้ข่าวเป็นแชมป์หลายเส้นนะ
โอ้อดีตแชมป์มากมายเลยครับ
ไอ้ที่เตะเป้าๆตัวเตี้ยๆพุงป่องๆนั่นมันนักมวยปะวะเนี่ย
นั่นแหละ ดูสภาพตอนนี้ไม่น่าเหมือนนะเตะเป้ายังจะไม่ถึงแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้พอกับพี่โกได้ไหมย้อนยุคย้อนยุค ให้ดูพุงพี่ก่อน
โอ้โห
เฮ้ยพุงพี่ไม่มีนะเว้ย
ติดแพ็คเพียบเลยครับ
ไอ้เดี๋ยวเราต้องไปไซโคหน่อยว่าถามว่านั่นคือนักมวยเก่าหรือเปล่า
ครับผม
เอาอย่างนี้หนุ่ม เดี๋ยวหนุ่ม ขับรถกู้ชีพ
ครับ
ออกไปวิ่งวินก่อนเข้าใจไหม
ได้ ครับ
เผื่อจะได้ผู้โดยสารและมีเงินกลับเข้ากรุงเทพ ดีไหม
ครับผมดีครับโก
เราต้อง หากินแบบเศรษฐกิจ
พอเพียง
ถูกต้องเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาทางด้าน ไม่ใช่นักมวยว่ะยังไงเดี๋ยวพี่ไปสืบถามเอาเราเรื่องนะ
ครับผม
หนุ่มขับรถไป
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ ไปดูเอง
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส คือไปทุกทางไปได้ทุกที่ ยังไม่มีใครจะมาสอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องหยุดก่อนหยุดก่อน นายเตะกระสอบทราย ข้าไม่ว่าเว้ยแต่นายเอาชื่อของผึ้งหลวง เกียรติอนันต์มา ปักในกางเกงเนี่ยข้าไม่พอใจเว้ย นายผึ้งหลวงตัวจริงตัวปลอมมะเนี่ย
ตัวจริงครับตัว
เอ้ยข้าไม่เชื่อหรอก ผึ้งหลวงตัวจริงเนี่ย
ลองมา
มันจะต้อง หล่อกว่านี้หุ่นดีกว่านี้นี่อะไรพุงพุย <laughs>
อดีตครับอดีตอดีต
อะไรนะ
ตอนนี้อดีตแล้วครับ
ไม่เชื่อหรอก
อาจจะลองดูไหมล่ะครับลองจับลองดูนะครับ
อ้าว ถามอย่างนี้ก็สวยเลยสิ
ครับลองดูลองดู
จะให้ลองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจับกระสอบและเตะให้ดูนะ
จะเตะ ครับ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นผึ้งหลวงตัวจริงตัวปลอม
ครับ
มาลองดูหน่อยซิ
อันนี้จะเตะให้สมัยตอนต่อยกับดอกไม้ป่านะ
เอาเลยเอาเลย แล้ว แข้งนี้ของใครเนี่ย
อันนี้
ฮิปปี้
พี่อันนี้ดอกไม้ป่า
โอ้ย แล้วอีกคนใครนะ
ไอ้เดินเหนือเดินเหนือ
เล่นเหนือ โอ้โห เฮ้ย สงสัยผึ้งหลวงตัวจริงว่ะเตะที่แรกดอกไม้ป่า เตะที่ที่สองฮิปปี้เตะที่ที่สามเด่นเหนือ ล้วนแล้วแต่สามคนนั้นเสร็จ แข้งนี้โดยเฉพาะพี่ผมเชื่อแล้วพี่ว่าพี่เป็นตัวจริงตอนนี้พาผมไปนั่งก่อนได้ไหม
ครับเอาครับ
ไปนะพี่นะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย ค่อยนั่งครับ
โอ้ย ตายตายตาย เจอ ตารางงานนี่มันของหนักทั้งนั้น โดนเตะทั้งนั้นเลยเนี่ยเขาบอกแล้วว่าการทำรายการมวยเนี่ย มันโดนอ่วมอย่างเดียวเลยไม่มีการตอบโต้บ้างเลยอ้าวเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่สักหน่อย
ครับ
ในฐานะพี่บอกพี่ผึ้งหลวงตัวจริงใช่ไหม
ครับ
ผมขอ อยากทราบประวัติเลยนะพี่ต้องตอบให้ตรงประเด็นนะ
ครับผม
และก็ต้องตอบให้ถูกนะ
ครับ
เพราะว่ามีแฟนๆรายการมวยรายวันเนี่ยยังไงเขาต้องรู้ประวัติพี่ผึ้งหลวงอย่างแน่นอน
ครับ
พี่ผึ้งหลวงชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
เสืออานันต์บัวเมืองครับ
และชื่อของทหาร
ตอนนี้ยศก็จะ
จ่าสิบเอกอนันต์
อานันต์บัวเมือง
บัวเมืองนะหรือสมัยก่อนใช้ชื่อมวยไทยว่า
ผึ้งหลวงเกียรติอนันต์
ผึ้งหลวงเกียรติอนันต์ ต่อยมวยที่ไหนก่อนเลยอยู่จังหวัดไหนบริเวณไหนก่อน
อ๋อแต่เริ่มแรกชกมวยเนี่ยชกอยู่ที่บ้าน
ที่จังหวัด
อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับตอนนั้นได้อยู่กับ
แล้วนึกยังไงต่อยมวยพี่ นึกยังไงถึงว่า
อ๋อ ที่ต่อยมวย
นึกยังไงเห็นหรือว่าไปตามเพื่อนหรือว่าตามพี่ไปแล้วเห็นพี่ต่อยเพื่อนต่อยก็อยากจะต่อยมั่ง
แต่ ไม่ครับคือตอนแรกคือผมเนี่ย พ่อจะทำงานพ่อทำงานการไฟฟ้าพ่อทำงานรับราชการ
ครับ ฮะ
แต่ด้วยความที่ว่าชอบมวย ข้างๆบ้านจะมีนักมวยเขาเตะกระสอบมวยบ้านนอกอ่ะมีสองพี่น้องเขาเตะกระสอบเตะอะไรอยู่ก็เลยไปฝึกกับเขาให้เขาสอนให้มีงานสมัยที่บ้านจะมีทุกปีจะมีงานประจำปี
ก็คือจะมีงานประจำปีก็จะมีการเปรียบมวย
จะมีมวยมีมวยมีมวยเปรียบมวยเปรียบมวย ที่ผมก็เลยขอลุงชกลุงก็ไม่ให้ชกว่าผมไม่เป็นมวยไม่รู้ว่าผมไม่ฝึกมวย แอบซ้อมมวยแอบอะไรอยู่ที่อำเภอจักราชทำขอลุงต่อยยังไงก็ลุงก็ไม่ให้ต่อย
ต่อย ลุงไม่ให้ต่อยแล้วนึกยังไงถึงให้ต่อย
ก็ว่าสู้เขาไม่ได้ ก็เลย สุดท้ายจริงๆก็ ไอ้นั่นก็อยากจะชกไม่มีคู่ชกก็เลยสุดท้ายก็เลยให้ต่อย
ลุงให้ต่อย
ให้ต่อย
และผลเป็นไง
ให้ต่อย ต่อยถ้า ผมน่าชนะเตะทั้งต่อย3 ยก
ครับ
เดิมพันข้างละ200 ได้ครับได้ค่าตัว10ได้ค่าตัว10
โอ้เยอะนะ
บาท
โอ้
ก่อนเวลาทำไมนะ
ครับ
อ๋อพอผมต่อยครั้งแรกก็ดูแล้ว เขาก็สอนก็เตะขาต่อยหมัด ก็ทำได้ก็สนุกก็เตะเขาอยู่ข้างเดียวก็สนุกติดใจ
ครับ สุดท้ายไอ้ผลการชกวันนั้นแพ้
พอ เสมอเสมอเสมอน่าชนะ
เสมอ แบบเราล่ออยู่ข้างเดียวแต่กรรมการให้เสมอตอนนั้นพี่ใช้ชื่ออะไรต่อยมวยครั้งแรกเลยก้าวขึ้นไปเลย
ข้างเดียวแต่นอก เสมอ ครั้งแรกนี่ พ่อตั้งชื่อให้เป็นพยัคฆ์น้อยเป็นเสือน้อย
เสือน้อยค่าย
พยัคฆ์น้อย ลูกบ้านสูงเพราะบ้านแม่ชื่ออยู่บ้านสูง
ลูก บันสงเสร็จปุ๊บหลังจากที่เสมอกันมาแล้วก็ต่อยอีกกี่ไฟท์จนมีชื่อเสียงเนี่ยคนเริ่มรู้จักแล้ว
ก็ต่อย พอ ทีนี้ก็ พอครั้งที่สองก็ มีงานวัดก็ไปเปรียบอีกพ่อปล่อยแล้วพ่อเห็นต่อยลุงเห็นต่อยว่ามีแวว
ครับ
ครั้งที่สองนี่ชนะน็อกยกสอง ครั้งที่สามก็น็อก ครั้งที่สี่ที่ห้าจนต่อย40-50 ครั้งไม่เคยแพ้ใคร
ไม่เคยแพ้ใครเลย 40-50 ครั้ง
ก็เลย
จนเซียนมวยเดินสายนี่จำชื่อไว้เลยชื่อว่า
จำได้ พยัคฆ์น้อยลูกบ้านสูง
ลูกพยัคฆ์น้อยลูกบ้านสนและใครเป็นคนที่เอาไปอยู่ค่ายเกียรติอนันต์ฮะ
ครับ ใครอ่ะ สารวัตรโอดอนุบัวก็ ท่านชอบมวยก็เป็นสารวัตรอยู่ที่อำเภอจักราช ก็เลยขอพ่อ เอาผมไปอยู่ด้วยใช้ชื่อพยัคฆ์น้อยศิษย์สป
เขาเห็นแววพี่ยังไงถึงก่อนที่จะเอาไปอ่ะ
ก็เลย ก็ เห็นต่อย
หรือว่าเห็นแล้วเห็น
เห็นมาดูต่อยสารวัตรโอด
ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะ
มาเห็นต่อยที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่คือที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจัดมวยเนี่ย
ครับ
จะต้องมีผมชกคนหนึ่ง โปรโมเตอร์ที่เขาจัดมวยประจำเนี่ยเพราะว่าถ้าผมชกคนหนึ่งที่บ้านหมู่บ้านเนี่ยจะมาดูมาเชียร์ตามเชียร์แห่มาเชียร์เล่นเดิมพัน
ครับ โอ้ เขาเรียกว่ามวยหมู่บ้าน
มวยหมู่บ้าน
ถ้าเกิดว่าต่อยทีไรชาวหมู่บ้านจะต้องปิดหมู่บ้านไปเชียร์
ครับ จะ ครับครับ
โดยที่ไม่ต้องกลัวขโมยขโจรเลยใช่ไหม
ครับครับ ครับ
พอไปเชียร์เสร็จแล้วก็สร้างความประทับใจถูกไหม
ครับ
ท่านสารวัตรเห็นปั๊บก็เลยเอา
มาติดต่อมาขอพ่อ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าจะเรียนม.1แล้วขึ้นม.1
ตอนนั้นกี่โลแล้ว
พอขึ้นม .1รู้สึกว่าจะ
น่าจะ 40กว่าแล้ว
เกือบ 40แล้วครับ40ได้
40ได้
ก็ต่อยมาเรื่อยก็เลย เปลี่ยนชื่อมาเป็นผึ้งหลวง
ใครเป็นคนเปลี่ยนฮะ
ตอนสารวัตรโอดครับเปลี่ยน
สารวัตรโอดเปลี่ยนให้เป็นผึ้งหลวงค่าย
เป็นผึ้งหลวง เกียรติที่สป
ยังศิษย์สวปอยู่
ครับตอนศิษย์สวป
แล้วตอนนี้พอโตขึ้นไปปั๊บ
ก็ในโคราชไม่มีคู่ชกแล้วก็ไปต่อยสระบุรีก็จะต่อยสระบุรีก็ต่อยกันทั่ว
แล้วจบ
ทีนี้
วิทยาหลักสูตรยังไงถึงได้หลุดเข้าไปต่อยที่เวทีมาตรฐาน
พอปุ๊บจะนัดเจอกันต่อยกันกับผมต่อยกับไอ้ลิงศิษนาพันธ์ชิงแชมป์ทีวีสี7
ครับ
ตอนเดิมพันกันข้างละ170,000
ประสบความสำเร็จไหม
ก็ได้แชมป์ทีวีสีชนะลิง
ได้แชมป์ที่รังสิต
ครับรังสิต
เอาตอนนี้ชื่อเสียงกระจายแล้วผึ้งหลวง
จ่ายเป็นลูก ผึ้งหลวงศิษย์สป
แต่ว่าเกียรติอนันต์ยังไม่
ยัง
แล้วเรามาโผล่มาอยู่เกียรติอนันต์ได้ไง
กัน ทีนี้ปุ๊บก็ต่อยลุมพินีต่อยอะไรละลุมพินี
ตอนนั้นใครเป็นคนชักนำพี่เข้าลุมพินี
ก็ ต่อยในทีมงานของชุนเกียรติเพชรนะครับของอาจารย์ตี
อ๋อในของเฮียชุนตลอดในสายในเสือของเฮียชุนตลอด
ครับดารุ่ง ครับสายชุน ครับสมัยแต่ก่อนจะมีช่อง5ถ่ายทอดสดช่อง5แล้วมาแพ้หลังสวนที่ต่อยออกตู้ที่จำได้
ที่แพ้หลังสวน
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเป็นยังไงแพ้เสร็จมีความรู้สึกว่า
ก็เร
เหนื่อยหน่ายเริ่มเบื่อิ่
มทีนี้ก็เริ่มการไปซ้อมก็ไม่ค่อยดีก็เริ่มจะเที่ยว <laughs> วงสีนั้นวัยรุ่นมาเรียน เริ่มจะเที่ยวก็เลย
ก็เลยกลับมาอยู่ที่โคราชมาเที่ยวเตเลตะบะเลเหเมา
ครับ เที่ยว ครับ ครับ
ขี้เกียจซ้อมขี้เกียจทำน้ำหนักว่างั้นเนอะ
จะต่อย ครับพี่จะทำน้ำหนักมัน สู้ไปหาต่อยเดินสายต่อยบ้านนอกอะไรดีกว่าเงี้ยหาเที่ยวหาอะไร ทีนี้ก็ร้องแหงอ่ะหัวหน้าค่าย ผมก็เลยบอกเลิก แกผมเลยบอกแกว่าผมเลิก
อ๋อ บอกท่าน
แต่
สารวัตรเนี่ยโอดเนี่ยนะ
ครับขอเลิก
บอกเลิกเลย
ผมไม่ซ้อมมวยไปเรียนต่อจะไปเรียนต่อที่ปทุมวิไล
ครับ
พอดีค่ายมวยเขียนัน
ครับ
แต่เราก็เห็นก็พอเลิกมาปั๊บเรียนมาก็ไม่รู้ไปไหนก็ไปดูเขาซ้อม เข้าไปเดินเข้าไปในค่ายเขียนันก็ถาม พี่ศักดิ์คนคุมชื่อพี่ศักดิ์
ศักดิ์เกียรติอนันต์
ครับพี่ศักดิ์เขียนันกัน ถามว่า เอ้าไอ้ผึ้งหลวงมาไงเนี่ยก็บอกเขาว่าอ๋อผมมาเรียนหนังสือมาอยู่กับลุงหัวหน้าค่ายเสียนั่นนี่ก็ แกก็ชอบมวยแกรวยด้วยชอบมวยแกมาดูทุกเช้ามาอะไรแกก็ถามทำไมไอ้ผึ้งหลวงทำไมจะเลิกเร็วจังว่าอายุยังน้อย ถามผมว่าจะต่อยมวยไหม ผมว่าต่อยครับก็เลยมาติดต่อก็เลย รู้สึกว่าจะมาซื้อขายกันอยู่ 60,000 อะไรนะครับ
มาเป็นผึ้งหลวงเกียรติอนันต์ถูกไหม
ครับมาเป็นผึ้งหลวงเกียรติอนันต์ก็ต่อย
ต่อยครั้งแรกเลยต่อยที่ไหน
นี่มา ทีนี้ก็ย้ายมาต่อย ของธงชัย
มาอยู่นะทรงขึ้นก้าวแรกเจอใครเลย
ที่แรกได้เจอกับมนัสชัยสอแสงไทยจำได้เราก็ต่อยมนัสชัยผมอยู่กับเชียร์นันกี่ไฟเอ๊ะห้าไฟผมชิงแชมป์ผมได้แชมป์เลย
ค่าตัวตอนนั้นพี่ได้เท่าไหร่ตอนที่อยู่ค่ายศิษย์สวปเนี่ยค่าตัวสูงสุดเลย
อ๋อตอนอยู่สปรู้สึกกันแค่10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทพอไปอยู่กับเกียรติอนันต์นะครับค่าตัวนี่สูงสุดเท่าไหร่
พอได้แชมป์ก็ได้ทีนี้50,000เลย
ได้จากใครแชมป์
ก็ได้จากเสกสรรมาต่อยหลังจากนั้นต่อยที่ต่อยชนะธงชัยชนะฮิปปี้
ฮิปปี้สิงห์มณี
ครับไม่ใช่สรรชนะฮิปปี้
ดอกไม้ป่าเป็นไง
ดอกไม้ป่านี่มาต่อยหลังๆแล้ว
หลังๆนะ
หลังมาเป็นทหารแล้ว
ครับ มาเป็นทหารได้ยังไงครับ
อ๋อทีนี้ปุ๊บ พอต่อยมวยมีชื่อได้แชมป์ได้อะไรแล้ว ทีนี้ปุ๊บ ทางกองทัพภาคสองนี่ก็ กองพันยาโม
ฮะ
ผู้พันกองพันยาโมเนี่ยท่านชอบมวยอย่างผมมันคือเขาก็อยากได้อยู่แล้วว่า มีชื่อเสียงเป็นแชมป์อยู่นะก็บอกให้ไปติดต่อ
ครับ
ก็มาติดต่อไว้ก่อนแล้ว พอเกณฑ์ทหารต้องมาผึ้งหลวง
ฮะ
ก็ไปติดต่อมาแล้วไปบอกว่าจะมา ชกมวยสากลสมัครเล่น
ครับ
รู้สึกว่าจะติดทีมชาติไทยได้คัดไปบาร์เซโลนาไอปีรุ่นไออาคมชิงไล่ได้เหรียญทองแดงอ่ะ
ครับ
ปีนั้นผมได้คัดแต่ผมไปคัดโซนเอเชียไปแพ้เกาหลีใต้ก่อน
ครับแล้วพี่ไปรู้จักกับยอดวิชาไงไหนเล่าให้ฟัง
ทีนี้ ไอ้เจ้ายอดวิชาเนี่ยเป็น
ไอ้โหยตอนนี้ขุนเข่าดัง
โอ้เก่ง
ระเบิดเถิดเทิง
ไปเร็ว
พี่อยู่เบื้องหลังเหรอ
ผมคนปั้นมาตัวเล็กเลย
เมื่อก่อนเฮ้ยพี่อย่าพูดเป็นเล่นนะ
เนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง
ไหนลองเล่าประวัติยอดวิชาให้ฟังหน่อยสิ
ไอ้ยอดวิชาเนี่ยคือ เพื่อนกันเนี่ยเป็นลุงของมันนี่แหละเป็นเพื่อนกัน
ครับ
ที่เจ้ายอดวิชาเนี่ยก็ซ้อมอยู่บ้านเขาแก้ไก่เพื่อนกันเนี่ยทำแบบบ้านนอกอ่ะอาจจะต่อยไม่กี่ทีแล้ว
คือทำกันเองอะไรเงี้ย
ครับก็มีก็เลยบอกก็เลยชวนเพื่อนไปเที่ยวด้วย คือบอกงั้นมึงเอาหลานไปติดไปด้วยเผื่อหาชกเล่นๆทั้งหัวเนาะ ก็มันก็เอาไปด้วย ผมก็เอาไปชกนี่แหละผมเลยตั้งชื่อเลย
ชื่อ
ยอดวิชาเลย
เฮ้ย
อ๋อ
ตัวนี้
ตั้งยอดวิชาเลย
พี่เป็นคนแรกที่ตั้งชื่อยอดวิชา
เพื่อนกัน ครับทำไม
นึกยังไงไปตั้งให้ยอดวิชา
คือวิชาคำว่าวิชาเนี่ยคือว่ามัน คำว่ายอดวิชาคือมันเก่งสูงสุดมันเหนือเขาอะไรเงี้ยผม
อืม
ตั้งเล่นทำนี่มันจะตั้งยอดวิชา ก็มันตั้งชื่อมันเป็นยอดวิชา
อ่า
เข้าไปต่อยเห็นปุ๊บเห็นเด็กคนนี้มันต่อยโอ้ใจมันสู้ดิมันยังไม่เป็นมวยแต่สู้ดี
ครับ
ก็เลยเอามาอยู่ด้วย มาอยู่มา พอดีผมก็ซื้อบ้านไง
ครับ
ก็มาอยู่ด้วย ก็ กระสอบใบเดียวนี่กระสอบใบนี้แหละเนี่ย
ฮะ
เสียผ้าแล้วก็ซื้อให้
ครับผม
ก็ให้มันทีนี้เด็กมันโตขึ้นโตขึ้นเห็นว่ามันก็ พอดีผมรู้จักกับเสียพาดเนี่ย แกก็ชอบมวย กับพี่โทนที่ทุกวันนี้ที่พี่โทนทองลงทิพย์ก็เป็นเพื่อนเสียพาด
ฮะ
ก็เห็นว่าเด็กมันเริ่มโตเริ่มอะไรแล้วก็ให้มาอยู่กรุงเทพ
แล้วพูดถึงว่า
ก็
เห็น เจ้ายอดวิชาอย่างนี้แล้วในฐานะพี่เป็นคนที่ ก็หนึ่งในนั้นนะที่ทำให้ยอดวิชาประสบความสำเร็จ พี่มีความ รู้สึกไงกับเด็กคนนี้
ก็ดีใจกับมันครับ ก็ดีใจก็โทรจะโทรก็ไปดูก็ชกด้วยเวลาชกกรุงเทพอะไรก็จะไปดูให้กำลังใจ
ครับ แล้วพี่พูดถึงท้ายสุดท้ายแล้วพี่อยากจะให้วงการมวยเป็นยังไง
ผมอยากให้ โปรโมเตอร์
ครับ
โปรโมเตอร์เนี่ยร่วมมือกันอย่าทะเลาะกันแลกเปลี่ยนมวยกัน
ครับ ฮะ
แลกเปลี่ยนมวยกันเพื่อให้ เซียนมวยได้ดูของแปลกๆใหม่ๆดูไม่ใช่ต่อยกัน
ครับ ซ้ำๆซากๆอืม
จนจำกินกันซ้ำซาก ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ให้โปรโมเตอร์เนี่ย
ครับ
ให้เขาให้ความสำคัญกับค่ายมวยบ้านนอก
ครับ
รากหญ้าให้เขา ให้เห็นความสำคัญอย่างตอนที่ผมทำค่ายมวยเนี่ย ตามจริงผมใจรักนะอยากทำนะ
ฮะ
แต่มันอยู่ไม่ได้พี่ทำได้ไงไปต่อยกรุงเทพค่าตัว12,000เนี่ย
ครับเพราะอืม อืม
คนละครึ่งกันกับนักมวยค่าน้ำมันรถค่าอะไรเราหมดแล้วนะครับมันทำไม่ได้ไง
อ่า ครับผมสองอย่างและอย่างสุดท้ายอยากขออะไรไหมไม่ขอแล้ว
ถ้าเราครับ ก็
อยากจะขออะไรเซียนมวยบ้างไหม มา
เซียนมวยก็อยากให้เขา เล่นมวยด้วยความยุติธรรม
อ่า
คือเล่น
หน่วยดู
อย่า ไปกดดันกรรมการมากอย่าเอาการพนันมันมาเกี่ยวข้องมาก
ครับ
ให้เล่นด้วยความยุติธรรม มวยอย่าเอามวยแพ้มาต่อ
อ่า
ให้ดูด้วยสายตาให้
เวลาเข้าตัวผิดอย่าโฮ
ครับ ครับไม่ใช่เข้าตัวผิดมาโห
นะ ครับ
ให้เล่นด้วยความยุติธรรม
ครับผม
อันนี้ครับวงการมวยเราก็เจริญแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมฮะนี่คืออดีตแชมเปี้ยนครับพี่ผึ้งหลวงเกียรติอนันต์ครับเดี๋ยวเราสองคนก็คงจะลาเพียงท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เอาไว้สกู๊ปหน้าตัวไหนค่อยติดตามกันนะครับ
ครับ ครับ
เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
เกิดเป็นไทยได้สิทธิ์รับใช้ชาติคือความองอาจบ่เสียชาติลูกผู้ชายภูมิใจเถิดนะอย่าเสียน้ำตาเลยแฟนอายรอเติมแรงใจในยามที่เราไกล กัน ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอท่องไว้เสมอกฎแห่งใจชายชาติทหารฝึกหนักทุกมือเพื่อเตรียมรับมือผู้มารุกรานบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านไอมีคนรอบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านแฟนอายยัง